สวัสดีค่ะเพื่อนๆ พาพี่พาน้องมากินตำมั่วตำซั่ว มาจ้ะ มา มากินกัน ใส่ไส้กรอกแดง มีข้าวปุ้น มีผัก สารพัดตำจ้ะพี่น้อง เฮ็ดไปทั่วทีปทั่วแดน มาจ้ะ มา มาเปิดกล้องกินกันจ้ะ ให้เบิ่งข้างหน้าต่าง ตะเว็นกำลังสิตกดินพี่น้อง มาจ้ะเนาะ มากินข้าวกันจ้ะ สวัสดีอย่างเป็นทางการค่ะพี่น้อง มื้อนี้มาดามสิพามากินตำมั่วตำซั่วตำข้าวปุ้นใส่ผัก ใส่ผักกาดกอหนึ่ง ใส่แตง ใส่แครอท ใส่ไส้กรอกแดงจ้ะพี่น้อง ใส่สารพัดใส่จ้ะ นี่จ้ะ ถาดใหญ่ๆ บึ้มๆ เลยจ้ะ มา มา มากินนำกัน อย่าเว้าหลาย อย่าให้ห่าง มาสิตั้ง ข้อยก็มีอัน สิกินข้าวกินน้ำก็มีปัญหาแต่นำกล้องนี่ล่ะพี่น้อง มา เห็นชัดบ่ แซ่บๆ นำกันจ้ะพี่น้อง สิเอาหยังดี เอาช้อน เอามือ เอาหยังดี โอ้ย น้ำลายข้อยแตกพี่น้อง เลิกงานมาบ่ทันได้กินข้าวเลยนี่ ซดน้ำ บ้า ป๊าด คือนัวแท้พี่น้อง โอ้ย แซ่บคัก ว้าย แซ่บแฮง แซ่บแฮง เมนูนี้เฮ็ดกินบ่มีพลาด แซ่บนัวตลอด รถแล่นผ่านไปผ่านมาเขาก็อดเหลียวเบิ่งบ่ได้พี่น้อง บ้านอยู่ใกล้ทาง แซ่บพี่น้อง ลวกผัก ลวกผักใส่แล้วก็มีแครอท มีแครอท มีแตง ตำมั่วๆ พี่น้อง มีหยังก็คั่วใส่ คั่วใส่ แซ่บคือเก่าจ้ะ <coughs> ไปหากุ้งในช่องแข็ง บ่มีพี่น้อง กินดุหลายเบิดบ่ฮู้เรื่อง มื้อคืนติดลบ 9 องศา มาตอนสายๆ เหลือ 3 องศา ตอนนี้ติดลบ 2 องศาจ้ะพี่น้อง เริ่มอุ่นขึ้นมาแล้ว แซ่บ ข้าวปุ้น เฮ็ดจั่งใดกินก็แต่แซ่บเนาะจ้ะเนาะ มันก็ขึ้นอยู่กับผู้มักพร้อมพี่น้อง <laughs> ข้อยมักข้าวปุ้น ข้อยเลยแซ่บข้าวปุ้น เมนูมั่วๆ ก็แซ่บ แซ่บแบบมั่วๆ พี่น้อง น้ำมันนัวอีหลี ใส่ปลาแดกขวดเด้อพี่น้อง ปลาแดกขวด ปลาแดกคือเฮาสับกินสมัยนั้นบ่มีแล้ว มีแต่ปลาแดกขวดสำเร็จรูป สิเฮ็ดหยังก็เทจวก โอ้ย ง่ายคักพี่น้อง โอ้ย แซ่บจนลืมบอกพี่น้อง ก้มหน้าก้มตากิน จนลืม ลืมเอฟซี ลืมพี่ลืมน้อง ว่าพี่น้องกำลังนั่งเบิ่งอยู่ ลืม แซ่บแฮง <laughs> เริ่มเผ็ดแล้วพี่น้อง น้ำเพิ่นจะนัว นัวน้ำมะขาม ใส่น้ำมะขามพร้อมพี่น้อง ค่ะ คลิปนี้ก็ฝากพี่ฝากน้องไว้ส่ำนี้จ้า ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้ด้วยค่ะเด้อ เพื่อเป็นกำลังใจให้มาดามได้เฮ็ดคลิปใหม่ๆ ต่อไปจ้า ไว้พ้อกันคลิปหน้าเนาะค่ะเนาะ คลิปนี้ก็ลาไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ